จะหาทางกลับก็กลับไม่เจอ
อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก็จะขอกราบสวัสดีชื่อเคยในการยินดีต้อนรับสู่เหน่งรีวิวไว้เฮ้ยวันนี้ผมมีรีวิวนี่ปึ๊บ magnet เป็น magnet เวอร์ชั่นเขาเรียกว่าหมวกเสือจะเป็นของใครนั้นมาชมพร้อมกัน ปึ้ง น้องเหมย CGM48 ขวัญใจผมนั่นเองแต่ที่พิเศษก็คือเป็นลายเซ็น SR เหมยหมวกเสือน่ารัก รอยยิ้มนี้น่ารักที่สุดเลยทีเดียว แก้มกลม BNK Cafe นะครับเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง รอบๆมีความเป็น CGM48 อยู่ก็คือจะมีธีมสีเขียว นะครับ 48 TS New Year Festival ยังอยู่ในซีรีส์ของปีใหม่เจ้าหมวกเสือปีเสือลายเซ็นสีทอง เหมย CGM48 นะครับข้างล่างมีคำว่าเหมยน่ารัก เรามาดูตัวจริงกันดีกว่าเราจะมาดูกันเราจะเปิดซองดูกัน แหม เนี่ยผมอยากให้ที่รองแก้วเนี่ยสกรีนชัดแบบนี้จังเลยผมอยากให้เขาทำแบบนี้ภาพน้องจะได้สดใสชัดเจนแบบนี้เนาะเสียใจจังเลย เนี่ย พูดถึงที่รองแก้วน่าจะทำแบบนี้นะ ก็ข้างหลังเป็นกระดาษแข็งก็ได้นะครับ และก็เคลือบด้วยข้างหน้าที่เป็นปริ้นได้แบบเนี้ย อย่างเงี้ยเสียดายมากนะครับ ที่ถ่ายรองแก้วไม่ทำแบบนี้มันก็เลยทำให้ภาพน้องดูจืดนะครับสำหรับที่รองแก้วทุกเวอร์ชั่นผมยังติอยู่เสมอผมอยากให้เขาปรับปรุงเรื่องนี้ที่รองแก้วควรจะเปลี่ยนหน้ากระดาษใหม่เป็นปริ้นที่สดใสชัดเจนได้แบบนี้ปริ้นออกมาคล้ายๆกระดาษโปสเตอร์ก็ได้นะที่รองแก้วจริงๆนะครับภาพน้องจะได้สดๆใสๆแบบนี้อย่างเงี้ยคุณภาพของ magnet จะดีมากๆเอาไว้ติดโลหะได้ด้านนี้ ลายเซ็นจริงของแท้ของจริงน้องเหมยเขียนเองกับมือ สัมผัสแป๊บปลายปากกาโอ้โห ผมไม่อยากแตะเยอะเดี๋ยวสีทองติดนิ้วน่ารักสดใสจริงๆเลยทีเดียวเชียวแหละ น่ารักที่สุดใครอยากดูชัดๆดูแก้มน้องเหมยแบบชัดๆดูได้แบบ 4K แบบนี้น่ารักปะล่ะเออน่ารักเนาะ ดีจริงๆเลยนะ แอคริมสระดีๆนี่เองผมเห็นข้างหลังเป็นวิวริมสระ ถ่ายทีเดียวคุ้มเลยนะครับ แล้วก็เอาเมาตัวแมวมาคุมอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิว SR ที่รองแก้ว หมวกเสือนั่นเองขอบคุณทุกคนที่รับชมไปก่อนแล้วนะจ๊ะเจอกันใหม่ขอบคุณครับ